สวัสด,ดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุสุขอนเนาะพ่อเป่ากับบ่าวน้อยคือเกามื่อนี่พาเสร็จเลยกับเลยพี่น้องเอ้ยกับติดปาเสะเ,เนาะมาอยู่นี่กับสามเหม่อบ่สามเป็นสี่วะ,าม,ม,ะ,าม,ม,ะมาเต็มเตะ,ะสี่วันสามคืนบ่ไอ้สี่วันสามคืนกลับไปเด้อสวัสดีอันดาส่องคุเยาวไปขอกันยุบานหมดเลยจะไปเที่ยวขาวย้าวซอย ไอ้สุ้งไปแล้วไอ้น้อยไปบ่ไปเป็นบ่เป็นไปกันเหี้นเอาไปนั่งมีนัยให้กูได้เออไปกินั่งมีนัยเนาะไันนี้กะกลับเลยขอบใจอะไรมึงขึ้นนี่นอนอยู่พีหกนอนนั่งกับนอนหลายคนหลายคนนอนสี่คนตีปลาสาวตาไน้อยที่แหละว่าสิเมื่อบ้านนี่แต่ข้าไปเบิ่งนังเลยก็เลยถามเมื่อนมีนี้เอาซะ บางอย่างเขาพากันไปกินนั mm ่น hmm. ขัเปียกก่อนกลับไปกินกระเดมเนาะเบิ้งัาสองลิตรสองไอซ์ุกสองแมนเดอกลับก่อนละพี่น้องเลยเดี๋ยวบรรยากาศการเดินทางสถ่ายเบิ้งว่าสีสื่อยังเมื่อฝากอี่แมนมาฝากแน่ไปไปสิเป็นอย่างตลาดอยู่กลับกันเด้อค่ะกลับเด้อไอ้ก้อยบ๊ายบายบ๊ของผมเนี่ยบของก่อนไปนี่โอเค เดินทางกันต่อพี่น้องมาพี่น้องก่อนกลับอปได้ไามสิมาซื้อหมน่ะเต็ดมูกกะทะกินอยู่บ้านก่อนเนาะมาเ็นซื้อหม,มตลาด สี่หม้น้อยหม้สามแสนนี่นี่ตาแปเดียก็ดีกาเนาะโตนนโล่นึงโอ้ไนโล่นึงเหรอเงินก็รบกวนโล่จักผันนี่โล่แสนหนึ่งบ่

ครับเลิศห,ห่อบานตั้งรางแล้วพี่น้องเองเข่าเนี่ยน่ากระซุกเรืองเต็มถีน่นแต่เวลาเกี่ยวอะไรพี่น้องเลยอ่ะพี่น้องตอนนี้มาหอดบานหอดเถื่อนเนี่ยซื้อโมกทะมาเห็ดกินนะ อืมสองโลมาาดีไะไดี้ยงฮะอันนี้ของสีพ่ายเลยของสีผ้ายมันอือสีมาเดียมสีฝ้ายสีฝ้ายเดียมยูเซ่ตักวั้นก้ไปกินยูเซ่กับผู้ห่วงไปแล้อืม,อมเออเจออันนี้เจ๋อันนี้นอนตอ มาห่อเถื่อนแล้วพี่น้องไปไหวตุ๊ก็สิกี่นี่โอ้เข่าสุกเรืองเต็มเลยเนาะจีจีตัดบ่ได้บ่เขามันหลบพ่อเกี่ยวไว้แล้วพี่น้องเลยฮู้คุณนะเรืองเต็มให้น่าไว แต่เวลาเราดูลงเกลียวเขาเกีย่ยหนามแล้วพี่น้องเนี่ยแม่มันมีแต่เสด

มักนามันเดดที่แดกว่าจะเอาหมูสามสัดนะคเจ้าบุคอยนี่ มาพี่น้องตอนนี้นักสิไฟทยอยมาได้สองคนมาก่อนเนาะเอสิลปเ์เอิอไอขอ,อนอยู่แล้วมาอยู่บดีใช่น้องกันเนาะความมืดน,นี้

ภากจะอิ่มเลยเนาะกินน้ภากจะอิ่มแล้ว <S <S 2> <S 2> <S 2> อัไนอน้ำมันใส่

เอาไปนิดแค่เออจานเอามาบ่ได้เบอร์ใ่เอ้ยไมอนเนี่ใส่แหงนายฉันิดใ่ไหนผัดผัดใช่อ้เออแดงบ้สบายดีเด้อพี่น้องนี่ด้นักสีพายมาเลยสองคนบบายดีน้องแค่นน้อง อู๋เนาะมาอะไรพี่น้องเนาะอย่างนองปพอไอ้ข้อเนาะแล้วก็ไอ้ดังกับปา,ายลจะไปไปหน่อยเสีดาเฮ่อมาแบบอาจารตัวนะนี้ตูปเป็นแบบต้องหิสิบก่นเออไปเสียเนาะเสียด้วยไก่ตูปเออหันแหละอืออมันคือเป็นจังไงวะงูงู

ตอนนี้กินผาอันน่าเสียาจไามเนาะว่ามันสิเดิกมันสิดซ้ำกินมันอยางคิวๆเนาะกินหมูนะมมมเหรอเนาะหมูคิวหมูเถิอกแล้วเหรอหมูบดตอนหรอหมูบดอาบน้ำเนาะตอนนี้เดี๋ยวหน้าเป็นสัตว์หน้าเป็นัตว์แบบอยู่ <c oughs> <c oughs> ก็อย่างสีไผ่เหมือนเียร์หายอ้ยตอนนี้ชี้ไผ่มากอีกแล้วสองคนเนาะสบายดีสบายดีขึ้นแต่ให้แต่หน้าอะไวบ้นี่เออหากระเนี่เกี่ยวเข่าเกี่ยวเข่านเกี่ยวเข่าท่านเด่นเพื่อน้อมือนนี่นีแห้งไอยี่าเหนียมาบ่น้อยกันกกระทาเดียวกันเนาะ จัดไปไม่เนียวเข่าเถื่อนเน่ที่แห้งนแต่แลนื้อที่แห้งสองแล้วก็นใช่ปีนายังถ่ายขอนพี่น้องเลยปีนาเอาไว้ปีหนาเอาไว้จะเย็นเพราะว่าโ่นาคนเนี่พปี่นาที่หนึ่งจะนอนขียมใส่ยรดเจยวเขาไอ้ที่อเขาที่หนึ่งจะนาะฮะแล่วเจ้าเขาแล้วมาักเจ้าเหตุยังเจ้าเข่าก็คืเจยวเขาแล้วไ่ใช่เงนะครับคนมาจอยเบียดมา มันดำเจียวไรนะ้โอ้ยเอาอเลยไ่เเกลือหายมาแน่แน่ยพี่น้องบรรยากาศรังขอคอยู่มันจับมันจับดีกหน่อยเนาะ้ปเยนี่ครับไม่ากินเยเอาเอนั่ะเออเนาะดีง่าจะได้รังเนื้องรังามันกินเปาเนี่ยเ่าเนื้อ้น้องปอมาเพี่น้องสวัสดี ยุคสองมือเป็นอีซังในมือใช่เบิ้งเนีตีนบอลนี่เบิ้งเบิ้งในมือหันไปยังแบะมาเบ้งวเนีกินเขาแย่นเนี่แ่มือเบที่ดาวแค่นี้ตะยนโพกตุ่มตุ่มมางไหมอ่ะมันเป็นตุ่มงไหมหรอเปนอรนี่ยปอเป็นจังมือเลเป็นจังมือล้วมันไข่ไข่สองมือสองมือนั่นเอเจ็บเป็นแตมือสองเอมันแน่นบร มันเป็นตุ่มแล้วก็จะเอานี่ยไปบ่งมันบอกได้ว่าจะไหนโอเคมงค์โอ้ยวกหนักโอเคมบ่งมันมันก็ได้เห็นไข่เนาะโครับวันไปหาหมออันนัหนบะโอ้ยมีแจะไปเป่ามีแจะไปเป่าไปหาหมอผีหมอผีหมอเป่าโอ้ยเขาาหมอดูหมอดูเราเกี้หายหมอผีหมอขี้หยาบเลยหมอไว้สุกแต่ไม่ได้บวโอ้ยเอาวะ อดีฝ่ายสองสี่ะเอ้็่อแแลงอ่ะโอ้ยน้ำมาบอคือท้งบวทั้มายกบ่นี่นค่ะว่าจะเจียอะไรอย่างวะมันซููกว่ท่ไม่มันจะจี้มันห็ดมีพี่น้อง อันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ที่เป็นโดเนตมาเนาะว่าให้ไปซื้อมูกระทะซื้อมูมกระทะเลี้ยงสีพายนี่ซื้อพียังกับโบหูแล้วพี่น้องเอาไว้หน่อยอ่านอังกฤษกูเป็นเนาะอขอบคุณนายライเดอพ์ผดเนตมาสองรอยเก่าอันนี้เป็นเงินยังกับโบหูเนาะ แต่ว่าตอนนั้นลองไปเสิร์ชใน Google นะ่ะมันตกเป็นเงินบาทไทยอยู่หนึ่งพันบาทเนาะแต่ว่ามันจะหักค่าเอ่อค่าซียูทูบเดือนเจ็ดร้อยเนาะเพราะเราจะได้เอามาซื้อมูกระทะเดียงนี่แหละ ซื้อจบซัำนี่แหละพี่น้องเอ้ยาด้วบ้านูกมาพอดีคนมากนี่แหละนักสีผายอยเัไม่สิไ่ีพายเนี่ยนก้วยเก็เจเองก็ไเกหน่อยอยู่บ้านเน่เนาะหมู่กันเขาจะมาจะได้เปนยังได้ดีใจอยู่ว่าได้กินหมูกระทะเนี่ยมีแห้งอยู่บ่หัวที่เกียวเลยพอดีสิทามด้วยว่าอัน ไปแข่งมาหอได้เงินทั้งวันจะเท่าไหร่นะทั้งวันอันไหนฮกเซียนเหรอกเซนกีบบอได้ที่สามเนาะเสือบ้านหอขันบรมต้องหวขันบุรมได้ทําอีกถึงโอ้ยเสียเอาไปซะขันใส่หกหนึ่งมีชีพที่หนึ่งอยู่เนาะเฮก่มอเพราะว่าตอนแข่งแข่งรอบที่สองขันใส่หกสีผ้าจังสนะเนาะ เือจังบดมเลยกะ,ไ,ะได้ยินว่ากินข้าจเจ้าเป็นสองลำเสือผมอก,อกินแางไรเน,น,นาเนนะคะันคันไรเนาะค่ะมีช่องรับไอคอนพี่น,<อ>น้งก่อนจะมาเห็ <laughs> นแต่พี่น้ยตอนนี้ไอคอนก็บาริมาก็คือว่าท่านเห็นมาเนาะจะไดก็ขอบคุณเนอะพี่ที่พีน่โนนเห็นมาเนาะในคลิป ้าก็บ่งหูเป็นเงินเียต้งังเดี๋ยวเลยไปตัไปเี่าดูดูอาปะอาปะเออเห็นย่บเห็นเสอง้อยเก้าเป็นมาถ่ายคลิปดงให้ให้ดูด้วยนะครับอดีมาแต่ปาเสก็ได้มาสื้อมาเลยเนาะได้เงินรางวัลหาแสนกิบเอ้ยหกแสนกิบ กับประมาณเก่ารอยเนาะมันดังจองเีนีก่าเกรอยบาทพี่น้องหกแสนจีบเลยเงินที่เอาลงทุนไปแปลงเพื่อเบ็ดหา้อยเบิดหาถวอยจะได้เสืออันนั้นรอบแรกเสื่อซีมาน้อยเนาะจกเงินตัวเองไปสื่อซีหาร้อยบาทรอบที่สองกะ สื่อซีกับสื่อกาวเนี่ยฮะลอยเหล่าที่ซองกับสื่อสื่อซีอีกบอไปก็พอสื่อยังเนี่ยว่ะแนวคัดแนวนั่นนี่เนาะแล้วก็สื่อเสือเนี่ยสื่อสื่อเสือสีผ่านน่ำเรื่อบแลวกับเบิรอยู่ประมาณประมาณด่านเนี่ยเนี่ยเครื่องขาดกินขาอยากขากินขาอยากแน่เนี่ยประมาณด่านปลายเนาะประมาณสองพันเครื่องบอ

มันมันแสบแบบด้วยอันนี้เอาเว่่บมันอ่อนไปเอามันเบไกินกินหมูก็ได้กินเอาหมดอาจสเลยเอาทานมาใส่เลยปะ

เมื่ออนแตกจะพาแลรนมาก,กินก็ไปสืแป๊บนึง,นงนเหนัพา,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 าน่งจ๋าอยู่จ๋แหม่ไงมั้งน่าสนจตัล่ยน้องเปี่จางปุมาตังหมอกเหรอเียนจกตังปุาตังอมโอ้ทานจนมันเบิดอดีรอเลยนะ

แล้วพี่น้องเดี๋ยววันนี้กก็จะได้จบคลิปไปเพียงจะมี้วเนาะนี่แหละทีมงานถ่ายเหืออกันมาเลยเนาะอยากซีฝ่ายแจกมุกระถะงเป็นไหมนะซีฝ่ายวดคนิววัดซีฝ่ายมาประกบยังสองซีฝ่ายเจ็ดคนไอคอนบ่ได้มามยังสามติซีฝ่ายบ่ได้ไหมยังสองบ่อ มาสูดเหงื่อมาทั้งสองคนพี่น้องใจเป็นเมื่อพีเอาเจ้าคนขอเาดิมอสเลยแต่ไม้นแล้วแต่ลิขรผักเมื่อเอาไปเกาะกันกิมนาพี่น้องเลยวันวันในแกงทอไเื่อกันี่แหละเพื่อนหลุมเพื่อนบบ่ไไ้ครับเพื่อว่อหลมาออาเกาจะออกมืออให้มือตีมือูหสองโล้อนมือเบื้องใต้บ่ลงเบื้องขวาดินนมก่อน เราลืมแต่ไม่ลืมแต่ออกไม่พีดขนมแ้่ออกพีและก็เลยจัท่